เพราะตัวมันเองเป็นได้ทั้งหมอผี แล้วก็เป็นทั้งพระ นึกออกใช่ไหมครับ มันเป็นหมอผีก็ได้เป็นหมอพระก็ได้เห็นไหมมันแปลว่ามันอยู่ที่ว่ามันจะสร้างตัวเองเป็นอะไร สมมุตินะครับ เจ้าตำหนักองค์ทรงเจ้าเห็นไหมครับก็เป็นหมอผีไปแล้ว กับพระ ที่ให้หวย ก็ยังเป็นพระไหม ที่ดูดวงหรืออะไรต่างๆก็ยังเป็นพระไหม
ครับ
แต่ไม่ได้เชิงเป็นพระนักปฏิบัติจนได้อรหันต์หลุดพ้นนะ อันนั้นต้องเป็นดาวพฤหัสจะบริสุทธิ์กว่า เกตเป็นดาวแห่งเราเรียกว่าดาวแห่งวิญญาณธาตุไม่มีตัวตน ราหูก็เป็นดาววิญญาณธาตุไม่มีตัวตนแต่เกิดจากจุดคาด เกตกับราหูเป็นตัวเดียวกันนะครับแต่ถูกตัดออกมาแบ่งกันคนละอะไรคนละครึ่ง ราหูก็ได้อะไรไปส่วนบน เกตก็กลายเป็นส่วนหางเหมือนหางจิ้งจกที่พัดวีไปสะบัดไปสะบัดมาเหมือนจิ้งจกสะบัดหางดังนั้นเอาแน่เอานอนไม่ได้ ดังนั้นในความหมายดาวที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่พี่ทุกคนจะต้องสรุปให้โชคตามนี้นิดหนึ่ง เขียนเล็กๆก็ได้นะครับในหน้าแรกหน้านี้เลยนะครับ ยศศักดิ์ทายอาทิตย์
ยศศักดิ์
ยศศักดิ์ศรีครับให้ทายดาวอาทิตย์ รูปจริตให้ทายจันทร์ ก็คือความสวยงามความน่ารักความอ่อนโยนของหญิงสาวเข้าใจไหมครับรูปจริตให้ทายจันทร์ กล้าขยันทายอังคาร ต่อไปดาวพุธนะครับเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธ เห็นไหมพุธคือการเจรจาคำพูดสังคม ปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัสสีส้มนะครับผม ดาวศุกร์เลข6นะครับ กิเลสสมบัติ กิเลส รักโลภโกรธหลงเห็นไหมครับสมบัติก็เงินทอง กิเลสสมบัติให้ทายศุกร์ โทษทุกข์ให้ทายเสาร์ โทษทุกข์ให้ทายเสาร์ หลงมัวเมาให้ทายราหู เลข8ครับผมราหูหลงมัวเมาให้ทายราหู อายุยืน หรือความยาวนานนะครับให้ทายเกต เกตอยู่ตรงกลาง ตรงนี้คือนิยามดาวพื้นฐานที่พี่จะต้องเข้าใจไว้ก่อนนึกอะไรไม่ออกมาท่องให้ได้ว่ายศศักดิ์ทายอาทิตย์เห็นดาวอาทิตย์ปุ๊บนะยศศักดิ์อำนาจหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่นึกกับมันแค่นั้นก่อนเห็นดาวจันทร์ก็แปลว่ารูปจริตความสวยงามหญิงสาวอารมณ์ของหญิงสาวเป็นยังไงบ้าง ก็ทายอย่างนั้น อังคารกล้าขยันมุ่งมั่นแต่กล้าขยันมากๆก็สร้างปัญหาได้เพราะขาดสมอง ดาวทุกดวงนะครับฟังไว้ก่อนนะครับดาวทุกดวงรวมกันคือชีวิตเรา เราไม่ใช่เป็นดาวดวงใดดวงหนึ่งนะ ตำราโหรหรือวงการหมอดูที่ใช้กันเขาชอบกำหนดให้คนเป็นแค่ดาวดวงเดียวผิดนะ สมมติเกิดวันจันทร์ต้องนิสัยอย่างจันทร์เข้าใจไหมครับมันผิดทำไมล่ะครับฟังไว้ก่อนนะครับ คนเกิดวันจันทร์ต้องนิสัยสุภาพอ่อนโยนจริงไหมครับพี่ครับนักโทษในคุกเนี่ยคดีฆาตกรรมยาเสพติดนะครับมันไม่เลือกวันเกิดเลยนะเข้าใจไหม มันอยู่ที่สังคมและสภาพจิตใจของคนจริงไหม ฟังไว้ก่อนนะครับความหมายดาวจริงๆไม่ได้ระบุในความเป็นวันเกิดว่าคุณเกิดวันนั้นคุณต้องเป็นดาวนั้นแต่ความหมายของดาวเกิดจริงๆคืออะไรรู้ไหม คืออารมณ์ ฟังไว้ก่อนนะครับดาวทุกดวงนี้นะครับคือสภาวะอารมณ์ที่ทุกคนจะต้องอะไร ที่ทุกคนจะต้องรู้ โกรธ เป็นอาทิตย์นะ หวั่นไหวง่ายเป็นจันทร์ โมโหร้าย เป็นอังคาร ความโมโหร้ายเป็นอังคารเจ้าโปรเจกต์ความคิดเนอะครับมโนเยอะจินตนาการมากโปรเจกต์เยอะเป็นดาวพุธ ถ้าเป็นดาวเสาร์ล่ะ ความอดทน เก็บกดอดทนนะครับความเป็นดาวเสาร์ จริงๆก็คือความทุกข์นั่นแหละ พฤหัสคุณธรรมความดีงาม ราหูก็คืออะไรรู้ไหมความลุ่มหลงสติ การขาดสติหรือความลุ่มหลง ดาวศุกร์ก็คือความรู้สึกความรักหรือกิเลสที่ยั่วยวน กำลังจะบอกพี่ว่าจริงๆแล้วนะครับ โชคไม่ให้พี่เชื่อคำว่าเกิดวันนี้ต้องนิสัยดาวนี้ ต้องขอพูดอย่างนี้ก่อนเพราะอะไรรู้ไหมครับว่าดาวทุกดวงเป็นสภาวะอารมณ์ของคน คนบางคนนะต่อให้เกิดวันจันทร์แต่ขี้โมโหก็เยอะไหมครับแสดงว่าสันดานแท้ดูจากอารมณ์ประจำวัน เขาเป็นคนยังไงแล้วบุคลิกตรงนี้ครับเกิดจากการเลี้ยงดูไม่ได้เกิดจากคำว่าเกิด เกิดจากสิ่งแวดล้อมเกิดจากสภาพสังคมนึกออกไหมครับคนบางคนนะครับถูกเลี้ยงดูด้วยความเป็นปมด้อยก็จะเก็บกด ลักษณะของมันนะครับมันบ่งบอกเด็กบางคนก็ช่างพูดขี้โม้ มันไม่ได้บอกว่าต้องเกิดวันพุธแล้วพูดมากขี้โม้นะ แต่มันอยู่ที่ภาวะสังคมของเขาเป็นยังไงต่างหากแสดงว่าดาวทุกดวงคือดาวที่สะท้อนถึงสภาวะอารมณ์ของคน สภาวะอารมณ์ของคนนะครับแต่เราถูกข้อกันว่าเพราะเกิดวันนี้คุณจะต้องมีนิสัยเป็นดาวเช่นนี้ แต่หารู้ไหมว่าทั้งตารางทักษะนี้นะครับเท่ากับคนหนึ่งคน บางครั้งเรามีเรื่องมากระทบเราก็โกรธง่าย บางครั้งดูหนังละครเศร้าเราก็น้ำตาแตก นึกภาพออกไหมครับใครพูดไม่ถูกหูขับรถอยู่เบียดกันชนกันเลย อันนี้ก็กลายเป็นอะไรแล้วโมโหเข้าใจไหมครับ บางครั้งคุยกับเพื่อนเวลา meeting กันก็พูดน้ำไหลไฟดับเข้าใจไหมบางครั้งก็โม้เกทับใส่กัน แต่เวลาอยู่คนเดียวเป็นไงบ้าง คิดเยอะฟุ้งซ่าน เศร้าทุกข์เข้าใจไหมครับ แต่เวลาบางครั้งนะครับเวลาได้สอนแม่งพามน้ำไหลไฟดับเลยไหมคุณต้องอย่างนั้นนะชีวิตต้องอย่างนี้นะเข้าใจไหมครับความเป็นพระความเป็นครูขึ้นมาทันทีบางครั้งเพื่อนชวนในการกินเหล้าเฮ้ยไม่กินไม่กินเดี๋ยวเมียด่าแล้วสุดท้ายเป็นไงบ้างติดลมไม่ยอมกลับบ้านเวลาเพื่อนจะมึงจะกลับไปไหนมึงคนชวนมึงต้องอยู่กินกับกูให้หมดเนี่ยราหูก็จะเป็นอย่างนั้น ดาวศุกร์เป็นอะไรไหมความรู้สึกดีความสุขที่ได้ ดังนั้นกำลังจะบอกพี่ว่าเราทุกคนนะครับมีสภาวะอารมณ์ของดาวที่แตกต่างกันเลิกครอบกับความหมายที่ว่าเกิดวันนี้ต้องมีนิสัยดาวนี้ไม่จริงดาวไม่ใช่เป็นนิสัยอย่างชัดเจนแต่ดาวเป็นสภาวะอารมณ์อย่างชัดเจนดังนั้นเราอยากจะรู้ว่าเราเป็นดาวใด ไม่ใช่มาจากวันเกิดแล้วนะครับให้สังเกตจากอะไรรู้ไหมการใช้ชีวิตหนึ่ง โมโหง่ายไหมโกรธง่ายไหมคิดเยอะไหมนั่นต่างหากเราเรียกว่าดาวครองชีวิตของแท้ซึ่งมันจะรู้เลยว่าสันดานเราเป็นยังไงพูดง่ายๆสันดานเรานะครับเป็นดาวอะไรในชีวิตประจำวันเป็นส่วนใหญ่นั่นคือดาวแท้ที่ครองชีวิตแต่แค่วันเกิด เราก็ชอบเชื่อมันว่าเราเกิดวันนี้เราต้องมีนิสัยอย่างดาวนี้ ไม่จริง ไม่ต้องอะไรมาก ทุกคนจะมองว่าตำรวจทหารนะครับต้องเป็นดาวอาทิตย์ ความก้าวหน้ายศศักดิ์ตำแหน่งหรือต่างๆนึกออกไหมครับ ลองไปดูสินายกหรืออะไรต่างๆนะครับไม่ได้เกิดวันอาทิตย์เลยเกิดวันอื่นทั้งนั้นเลย ไม่ต้องอะไรมากกษัตริย์ยังเกิดแต่วันนี้เลย ทั้งอดีตและปัจจุบันก็องค์ก็วันนี้ กำลังจะบอกว่าเห็นไหมครับนี่อารมณ์ดาวเกิดวันจันทร์ แต่พฤติกรรมหรือการกระทำอาจจะไม่ใช่จันทร์ก็ได้อย่างที่เราเห็นไหมยังเป็นความหมายของดาวทุกดวงเป็นดวงนี้ก็ได้ เป็นดาวนี้ก็ได้ในอารมณ์ที่สะท้อนออกมาให้เห็นไงว่า สุขสนุก ราหู ก็ได้ บางครั้งมันก็อยู่ที่ว่าเขาจะเป็นยังไงดังนั้นมันไม่ได้แปลว่าเกิดวันจันทร์จะต้องซอฟนิ่มนวล อาจจะแข็งก้าวเผด็จการก็ได้ ดังนั้นถึงได้บอกว่าอารมณ์ของทักษะในดาวทั้งหมดนะครับคืออารมณ์ของชีวิตหรืออารมณ์จากดาวไม่ใช่วันเกิดเราต้องบอกว่าเราต้องเป็นคนอารมณ์นี้ทั้งหมดเพราะเชื่อไหมครับทุกคนต้องเคยโกรธ ถ้าโชคจากกวนตีน อธิบายตามความหมายดาวนี้ให้ฟังโชคจะบอกว่า พี่ครับ ฟังไว้ใหม่นะดาวอาทิตย์ ไม่จำเป็นต้องคนเกิดวันอาทิตย์นะแต่โชคจะทายนิสัยคนเกิดวันอาทิตย์ให้ ตัวพี่เป็นคนถือตัวไม่ชอบให้ใครมาดูหมิ่นดูเกียรติ ดูแคลนหรือหยามศักดิ์ศรีถามว่าไอ้ข้อเนี้ยทุกคนเป็นไหม เป็นไม่ชอบให้ใครมาดูถูกดูแคลนเราอยู่แล้วจริงไหมถือตัวเชื่อมั่นตัวเองเห็นไหมครับทุกคนเป็นอย่างนี้ไหม บางครั้งพี่ก็เป็นคนใจอ่อนขี้สงสาร ปากด่าแต่มือก็ควักช่วยก็ควักให้เพราะอดไม่ได้ที่จะสงสารเมตตามันจริงไหมพี่เกิดวันจันทร์เหรอ แต่นี่มันคือนิสัยของคนวันจันทร์ แต่พี่หลายๆคนหรือทุกคนแม้แต่โชคก็จะเป็นอารมณ์นี้ด้วยจริงไหม กำลังจะบอกว่าเอาเข้าจริงถ้าเราสืบดาวนะครับเราต่างหากมีนิสัยเป็นดาวทุกวัน ถามว่าบางอารมณ์เราก็ถือเกียรติถือศักดิ์ศรีไหมถือยศตำแหน่งไหมถือนะบางอารมณ์เราก็ใจอ่อนที่สงสารไหม แต่บางอารมณ์เราก็ถืออัตตา ตัวเองสูงไม่ยอมเลยใครพูดต่างๆก็ไม่เชื่อใครห้ามต่างๆก็ไม่ฟังกูจะทำความรั้นน่ะทุกคนก็มีไหมพี่ไม่ต้องเกิดวันอังคารนะพี่ไม่ต้องเป็นควายก็ได้แต่พี่ก็มีนิสัยควายๆอย่างนี้กันได้นะโชคก็เป็นนะ ดาวพุธคำว่าเจรจาการสังคมนะครับดาวพุธตัวเนี้ยเจรจาการสังคมนะครับเชื่อไหมครับบางครั้งพี่ก็มีแผนที่จะทำนู่นทำนี่เป็น step step บางครั้งพี่ก็คิดว่าถ้ากูพร้อมนะกูจะทำนู่นถ้ากูมีเงินกูจะซื้อนี่ซื้อนี่เห็นไหมครับนี่แหละจินตนาการของดาวพุธทุกคนนั่งฝันกันหมดแล้วก็มีนะ ดาวเสาร์พี่เชื่อไหมครับ เวลาดาวเสาร์นะครับมันแปลว่าเสือสันโดษเข้าใจไหมครับเวลามีทุกข์มีปัญหาต่างๆทุกคนจะเก็บเงียบสังเกตไหมจะไม่ค่อยโพธนาหรือระบายอะไรกับใครถ้าไม่ระเบิดจริงๆจริงไหมครับก็จะเก็บอะไรอารมณ์ทุกข์ไว้กับตัวเอง และทุกคนคืออะไรครับดาวพฤหัสทุกคนก็มีตรงที่ว่า หากเห็นอะไรไม่ถูกต้องอดไม่ได้ที่จะเตือนสอนสั่งแนะนำเพราะอยากให้เขาได้ดีไหม ดาวแห่งความเป็นครูก็อยู่ในสันดานไหมทุกคนก็อยู่แต่พี่เกิดวันพฤหัสเหรอ ไม่ได้ทุกคนเกิดพฤหัสจริงไหมแต่ก็มีความหมายพฤหัสอยู่ไหม อยู่ บางครั้งอ่ะดีชั่วรู้หมดพี่กับโชค แต่อดใจไม่ได้ รู้ว่าซื้อหวยมันเปลืองเงิน แต่กูก็ซื้อไหมขอสักเสียงสักหน่อยเห็นไหมเล็กๆน้อยๆกูก็ขอให้สนุกกับมันเห็นไหมครับอารมณ์จะเป็นอย่างนั้นไง บางครั้งนะครับเรารู้ว่ากินเยอะกินอาหารประเภทนี้ไม่ดีต่อสุขภาพแต่มันอร่อยไหม อร่อยก็ยังกินเห็นไหมดีชั่วรู้หมดอดใจไม่ได้คือราหูนะ ดังนั้นกลายเป็นว่าอะไรไหมครับพวกนี้มันเป็นอารมณ์ของดาวทั้งหมดเลยนะ ดาวศุกร์ล่ะ กิเลสกามสมบัติขอโทษนะครับเราอีเดียดในเรื่องความหยาบคายในเรื่องเกี่ยวกับเพศอวัยวะเพศในเรื่องเซ็ก แต่เอาเข้าจริงนะครับเวลาเราแต่งงานเป็นไงบ้างแม่งลูกเป็นขโยงเพราะเรามีเซ็กกันหรือเปล่า แต่กลายเป็นว่าเวลาเราพูดกันมันแปลว่าหยาบคายพูดได้ไงต่างๆนะครับ ที่ตอนปฏิบัติกิจอารมณ์นั้นไม่มีเลยนะ มันมาจากความอะไรเลย ความใคร่ความอยากละดังนั้นถึงได้บอกว่าดาวจริงๆนะครับคือสภาวะอารมณ์นะเลิกมองดาวเป็นตัวบุคคลเฉพาะเพราะถ้าเป็นตัวบุคคลเฉพาะคุณจะต้องมีอารมณ์นี้อย่างเดียวคุณมีอารมณ์อื่นไม่ได้ แต่ดาวทั้งหมดเนี่ยคือส่วนขาดในอารมณ์เรา ตัวไหนลดบทบาทแล้วก็มีตัวขึ้นมาแทนเราไม่ใช่อรหันต์ที่เป็นอารมณ์ที่นิ่งเสมอ ก็แปลว่าไม่รู้สึกแสดงว่าเดี๋ยวก็มีปัจจัยมากระทบ ระหว่างดูละครเรื่องเศร้าน้ำตาแตกก็ดาวจันทร์ขึ้นมาเห็นไหม ถูกหวยเป็นไงบ้างดีใจ แต่ก่อนซื้อหวยฝันว่าถ้าถูกหวยกูจะอะไรมโนวันที่หนึ่ง นึกออกไหมครับแต่ถ้าไม่ซื้ออดใจไม่ได้ว่าถ้ามันถูกขึ้นมาเลขที่ฉันได้มาเป็นไงบ้างก็แปลว่าอยากจะซื้อ แต่เวลาหวยแดกสติมาทันทีเลยแหมรู้อย่างนี้กูน่าเอาเงินไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟก่อนมาซื้อหวย กลายเป็นว่าเลยไหมครับทุกดาวเนี่ยคือสภาวะอารมณ์ในการล้ออารมณ์ไม่ใช่ตัวตนที่ชัดเจน แต่ดาวทั้งหมดรวมกันเป็นเราเป็นเขาอันนี้ชัดเจนแต่เรากับเขาต่างกันที่อะไรรู้ไหมครับภาวะสังคม ใครเก็บอารมณ์ได้ก็จะโกรธน้อย ใครเป็นคนดีมากๆส่วนใหญ่น้ำตาร่วงหรือผิดหวังหรือถูกหลอกมาจากคนยืมเงินเยอะ เพราะอันเนี้ยดาวจันทร์นะครับน้ำท่วมปาก ปฏิเสธไม่ค่อยได้ ดาวอังคารนะครับบางครั้งพูดไม่ค่อยเข้าหูคน เห็นไหมบางอารมณ์เราก็เป็นอย่างนั้นด้วยเหมือนกัน ดังนั้นทุกอย่างในสภาวะดาวนะครับเป็นอารมณ์ของคนเพราะดาวทุกดวงคือคนหนึ่งคนจำไว้นะ เนี่ยครับตารางดวง ทั้งหมดอันนี้เราเรียกว่าตารางดวงในเลข7ตัว9ฐาน รู้ไหมครับมันจะเป็นงานยากแค่ไหนรู้ไหมว่าถ้าพี่ทุกคนจะต้องอะไร จำมันให้ได้การจำมันให้ได้เนี่ยไม่อยากจะบอกเลยนะครับว่า ในชุดเรียนชุดนี้เห็นไหมตารางพวกนี้พี่ต้องจำมาให้ได้ มันจะจำยากมากเลยนะครับดังนั้นให้แก้ด้วยอะไรรู้ไหม เปิดไปอีกหน้าหนึ่งครับโชคทำให้ทุกหน้าเลย วิธีการจำความหมายเดี๋ยวพี่จดตามโชคแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง พี่เห็นหมุดที่โชควางไว้ให้ไหม ฟังไว้ก่อนนะครับ ภพ ภพภพ ภพเป็นความหมายของหัวข้อเรื่อง ภพแปลว่าบ้านก็ได้ภพแปลว่าแต่ละบ้านมีความหมายเฉพาะมันเรื่องอะไร ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอัตตะหีนะทนังปิตามาตาโภคามัชชิมาพวกนี้มันมีความหมายของมันมันเป็นศัพท์เราเรียกว่าศัพท์โหรหรือศัพท์ทางพระ อัตตะอัตตาเห็นไหมแปลว่าตัวตน เพราะโหราศาสตร์เจริญมาจากพุทธศาสนานะครับจำเอาไว้ ดังนั้นนะครับสิ่งหนึ่งวิธีทำให้พี่จำได้ง่ายสุดนะครับว่าเวลาเราเรียนนะครับ เราจะแยกเป็นสองกลุ่ม ภพที่เป็นตัวเองมีอะไรบ้าง ภพที่เป็นตัวคู่กรณีมีอะไรบ้างและภพที่เป็นเรื่องราวมีอะไรบ้าง เวลาแยกนี้ปุ๊บพี่จะจำกับมันได้ง่าย อัตตะก็แปลว่าตัวเอง ตนุก็แปลว่าตัวเอง อาตมาก็แปลว่าตัวเอง อัตตะในตัวที่9ก็แปลว่าตัวเองแสดงว่า หมุดที่โชคปักไว้ในให้ในชีตเห็นไหมครับ
เป็นตัวเองหมด
เป็นภพที่บอกว่าตัวเจ้าชะตา ไม่ว่าภพตัวไหนขึ้นมานะครับมีความหมายเดียวเจ้าชะตาเจ้าชะตาเจ้าชะตาเข้ามาเกี่ยวพันแสดงว่าหมุดที่ปักไว้นี่คือเป็นตำแหน่งบอกว่าตัวเจ้าชะตา ไม่ว่าในอนาคตเราจะทายดวงจร มันจะมีภพอัตตะตนุอาตมาหรืออัตตะตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมา ให้รู้เลยว่าปีนั้นเจ้าชะตาจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วม ในการเรียนดวงจำไว้นะครับภพคือหัวข้อเรื่อง ดาวคือรายละเอียดของเรื่อง ตอนนี้ความหมายดาวโชคยกข้ามไปให้แล้วนะพูดผ่านๆไปก่อน แต่ตอนนี้ความหมายของภพวิธีการจำความหมายของภพนะครับถ้าเรามานั่งท่องตามนี้เราจะงง ให้พี่จำตามโชคบอกว่าภพที่เป็นตัวเจ้าชะตาหรือตัวเองก่อนก็คือภพอะไรรู้ไหมครับในช่องแรกทั้งหมดเลย ยกเว้นมรณะที่แปลว่าตาย แสดงว่าอัตตะตนุอัตมาและอัตตะเป็นตัวเจ้าชะตาทั้งหมด นี่คือแยกก่อนเลยนะครับนี่คือตัวเจ้าชะตา ต่อไปแผ่นต่อไป เปิดหน้าต่อไปได้นะครับในข้างล่างนะครับพี่ อันนี้ครับในชีตข้างล่าง เห็นไหมครับโชคปักหมุดอะไรไว้ว่าปัตตนิภาริยัง อันนี้เราเรียกว่าคู่กรณีหรือเพศตรงข้าม ปัตตนิกับภาริยังแปลว่าคู่กรณีหรือเพศตรงข้าม พี่ครับเปิดไปอีกแผ่นหนึ่ง เขียนไปทุกแผ่นเลยนะครับพี่ ตอนแรกมันมีปัตตนิกับภริยังแปลว่าเพศตรงข้ามจริงไหมครับ แต่ มัชชิมากับทาสีก็แปลว่าเพศตรงข้ามด้วยเช่นกันแต่มัชชิมาแปลว่าเพศตรงข้ามที่ค่อนข้างมีอายุมาก ในอนาคตโชคอธิบายให้ฟังว่ามีอายุมากกว่าเราก็ได้กว่าเจ้าของดวงหรือมีอายุมากกว่าในตัวเลือก ของเพศตรงข้ามที่เราคบก็ได้ ทาสี แปลว่าเพศตรงข้ามที่อายุน้อยกว่าเราหรือน้อยที่สุดในตัวเลือกที่เรามี พี่ครับแยกดูนะทุกคนสังเกตนะตัวเจ้าชะตา อยู่แถบนี้ทั้งหมดจริงไหม เพศตรงข้ามหรือคู่กรณีก็อยู่แถบนี้ทั้งหมดจริงไหมมันอยู่คนละฝ้ากกันเลยจริงไหม เห็นไหมครับแสดงว่าแถวตรงข้ามในหลังสุดทั้งหมดนะครับเป็นเพศตรงข้ามทั้งหมดนะจำเอาไว้ แถวแรกทั้งหมดของเราในการตั้งเป็นตัวเจ้าชะตาทั้งหมด ดูอีกแผ่นหนึ่ง ข้างล่างตรงนี้นะครับสีเขียวๆปิตามาตาเมื่อกี้แปลว่าเพศตรงข้ามคู่นี้หรือคำว่าแฟนหรือความคนรักเข้าใจไหมครับคราวนี้ขยับมาอีกนิดหนึ่งปิตามาตาก็เป็นบุคคลปิตาแปลว่าพ่อ เขียนเลยครับสีเขียวตรงนี้ว่าปิตาแปลว่าพ่อ มาตาแปลว่าแม่ ปิตามาตานะครับปิตาแปลว่าพ่อมันมีความหมายซ่อนอยู่คำหนึ่งนะ ผู้ใหญ่เจ้านายผู้ชาย มาตาก็เป็นผู้ใหญ่เจ้านายผู้หญิงก็ได้ ดังนั้นครับปิตามาตาก็แปลว่าบุคตัวคู่กรณีนะคู่กรณีคือบุคคลนะ ดังนั้นตอนนี้พี่ต้องแยกอะไรให้ได้ก่อนรู้ไหมครับตัวเจ้าชะตากับคู่กรณี คู่กรณีแบ่งออกเป็นหลายเกตเช่นคนรัก เครือญาติก็คือพ่อแม่ ถ้าเราดูอีกแผ่นหนึ่ง พันธุปุตตะ แล้วก็ยาติ พี่ครับ พันธุก็คือญาติปุตตะก็คือลูกนะเขียนไปเลย